ฮาโมนิก้าฟิลเลอร์ไฮบริดฟิลเลอร์คืออะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ฟิลเลอร์ก็คือสารเติมเต็ม แต่แต่แต่ฮาโมนิก้าไฮบริดฟิลเลอร์คืออะไร ทำไมต้องไฮบริดด้วยล่ะ ถ้าจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆ โดยปกติฟิลเลอร์ก็จะเหมือนรถที่ใช้น้ำมันอย่างเดียว แต่ฮาโมนิก้าก็เหมือนรถยนต์ไฮบริดที่ใช้ทั้งน้ำมัน และก็ใช้ทั้งไฟฟ้า แต่เอ๊ะแล้วมันยังไงอะคือรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเนี่ย พอใช้น้ำมันหมดปุ๊บ เราก็ต้องแวะเติมถึงจะไปต่อได้ แต่ถ้าเป็นรถยนต์ไฮบริดกว่าจะเริ่มใช้น้ำมัน ก็ใช้ไฟฟ้าให้หมดก่อน หรือไม่ก็ใช้ทั้งไฟฟ้าทั้งน้ำมันไปด้วยกันทำให้ไปได้นานขึ้น ก็เหมือนกับหลักการการทำงานของเจ้าฮาโมนิก้านี่เลยครับฮาโมนิก้าไฮบริดฟิลเลอร์ก็คือฟิลเลอร์ผสมระหว่าง hyaluronic acid และ calcium hydroxyapatite ก็จะได้ทั้งเติมเต็ม และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยเลยครับ จริงๆ ทั้ง HA และ CaHA ก็เป็นสารที่ร่างกายเราสร้างขึ้นได้เองเนี่ยแหละครับ แต่พออายุ ยี่สิบ ขึ้นไป มันก็สร้างได้น้อยลงนะครับ
น้อยลงนะครับ
พอ HA กับ CaHA มารวมกัน ประสิทธิภาพก็ยิ่งดีขึ้นไปอีก อยู่ได้นานขึ้นไปอีก เมื่อ HA หายไป CaHA ก็ยังออกฤทธิ์กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอยู่ ผลลัพธ์ก็เลยอยู่ได้นานกว่าฟิลเลอร์แบบปกติไงครับ หน้าเราจะดูอิ่มฟูได้นานขึ้น เรียกว่าฉีด หนึ่ง ได้ถึง สอง กันเลยทีเดียวครับฮาโมนิก้าจะเหมาะกับคนที่มีผิวหย่อนคล้อย กระดูกกับไขมันเริ่มทรุดตัว หรือว่าอยากมีกรอบหน้าชัด โครงหน้ามีมิติขึ้น และใครที่อยากฉีดแล้วเห็นผลทันที อยู่ได้นานๆ ตัวนี้เหมาะสุดๆไปเลยครับ แต่ฮาโมนิก้าก็ไม่ได้ฉีดได้ทุกที่นะ ฉีดได้แค่แก้ม กรอบหน้า แล้วก็สันกรามครับฮาโมนิก้าเนี่ยเห็นผลทันทีตั้งแต่หลังทำครั้งแรกเลยนะครับ เรียกได้ว่าฮาโมนิก้าเนี่ยเห็นผลแบบ two in one กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าได้ทั้งการเติมเต็ม แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในระยะยาว แถมอยู่ได้ตั้ง สิบสองถึงสิบแปด เดือนเลยนะ ใครที่สนใจหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ที่ใต้คลิป ทัก inbox หรือว่ากดลิงก์ที่ bio ก็ได้นะครับ